เนี่ย
ฮะ
หมดอะไรเนี่ย
อันเดิมเดี๋ยวก็โหมดไอ้ story อะไรอะ
อ๋อโอเค
เล่นแค่ด่านเดียวก็พอแล้วมั้ง
นั่น พอละ โอเคไปเลย
นี่
อ๋อ อุ้ย รู้สึกเหมือนเล่นไปแล้วต้องมาเล่นอีกใช่ไหม
ฮะ เออน่าเล่นเล่นไปเถอะนี่อัดแล้วเนี่ย
โอ้ โฆษณาเออเรามีพลังว้า
มันเป็นน้ำกระป๋องของแก๊งเราใช่ป่ะอันเนี้ย
ไอกระป๋องเนี่ยนะ
เออแก๊งเราเป็นคนขาย
โคตรโหดเลยไอ้สัตว์เลย
<laughs> ปล่อยพลังปล่อยพลัง
เนี่ย ขึ้น นี่ครับโฆษณาเล็กน้อยแล้วมีบาสด้วยโหนี่ดังก็ปี๊ด
เออนึกว่าแป้นจะหัก
โอ้โหโคตรเท่อะ นี่ครับยังมีอารมณ์มาดูนะครับ
โอ้โห
ให้ปืนนะ
เฮ้ย
นี่ของโช
เอ้ยมันมีปลอกคอยนี่ด้วยนี่หวะ
ไหนบอกคอทำไม่ได้
ปลอกคอเปลี่ยนเสียงอะ
ใช่เหรอ
เอ้า เคยดูในหนัง
อ๋อ ไม่เคยดู
<laughs> จะคลิปเลยไหม
มันน่า สคริปต์เลย
นี่ตัวเรา
เสียเวลา นี่ เหมือนได้ยินเสียงซ้อน
เราไม่เห็นได้ยินเลย
ได้ยินมา ไม่เป็นไร พอฟังได้ ฮัลโหลพูดดิ
ฮะ
โอเค
ยังโหลดไม่เสร็จเหรอมาแล้ว
มา
go go go
ไหนเนี่ย มันไม่เห็นเป้าโอ้โห โหดมาก
โอ้โหอัดแล้วยังแหลกอะ
มี ให้ช็อต ให้ช็อต โอ้ยโอ้ยโอ้ยพื้นสั่นพื้นสั่น
เอ้า
แบบหนึ่ง
ทำอะไรอ่ะ
ตั้งค่าก่อน
แน่
สักหน่อย
ตั้งเร็วๆนะอัดอยู่อะเนี่ย
อ้าวเหรอ
อัดอยู่ดิ
อ่ะดูเหรอ
อัดอยู่เร็ว
แล้วเสร็จแล้วไป โอ้โหไม่ได้เลยเนี่ย
ๆตั้งแต่เล่นมานี่ชอบ mission นี้สุดแล้วเนี่ย
mission นี้เนี่ยนะ
อ่า เดี๋ยวมันจะโชว์เท่
จริงอ่ะ อืม
พี่
นี่
อืม
กากว่ะนี่ไม่ดูเขาทำกันยังไง นี่เฮ้ยยิงว่าง โอ้ เฮ้ยวิ่งไปครับ คลิก right mouse ซูม คลิกเพื่อซูมกูรู้แล้ว อ๋อวู้ เละ เกมนี้คิดว่าโอ้ยคิดว่าไงครับ
เฮ้ย
มันไหมครับ
ฮะ
มันไหมครับเกมนี้
โอ้ก็ใช้ได้นะ ราคานี่ซื้อมาก็น่าจะคุ้มนะแต่มันแพง
ใช่ มันแพงแล้วอันนี้เราเล่นของเราก็
เล่นของฟรี
ของฟรี
Steam มันแจกอะครับ
โอ้โห ซีมันแจก วันนี้วันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่แล้ว
ที่เราจะได้เล่น โอ้ย นี่ครับ อะไรเนี่ย ไอ้ของมึง เปิดเนี่ย ไป
เลยต่อ
ลุยกันต่อ เราต้องไปไหนเนี่ย
เอ้าก็ไปตามจุดดิมันจุดไม่ได้ไปไหนละ
เอ้ยมันโดดลงไม่ได้
มันไม่โดดลงเฮ้ย
ช่างมัน
มีคน
ไป
ให้ลายเซ็นแล้ว
เฮ้ยขอโทษ อ้าวไม่ตาย
เอาคุณจะยิงแฟนคลับเหรอ เฮ้ย
โอ้โห วางระเบิดเลย วางระเบิดไป โอ้รู้ว่านั่งได้ด้วย
ต้ม
ฟีตุ้ม ครับคนก็งงครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ซับสนุน SK แล้วมันจะมาปล้นทำไมวะเนี่ย
ใช่แล้วมันก็จะทรยศครับ
ทรยศนะ โอ้พระเจ้ามึงทำนี้ได้ไง เป็นไปไม่ได้ครับ
<laughs> มันก็วิ่ง
แล้วก็วิ่งหนีฮะ เราก็ต้องมานั่ง
งงกันเป็นแถบเลยครับ
งงครับโอ้ เอาเต็มมือครับเราชอบปืนสั้นครับมันแรงดี
เมื่อผมเลยผมก็ชอบปืนสั้น
ถึงกระสุนมันน้อยไปหน่อยครับ ต้องจัดการในพวกนี้
ต้ม
ช็อตครับอุ้ยระเบิดแฟบ
โอ้ย แฟดมา
อ๋อ อ๋อ อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยผมจะ
อุ้ย
โยนไป
แล้วโดดลงไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้นะ
เฮ้ย
ปุ้มโยนโยน โยนโยนโยน
มันล่วงได้แต่เราโดดไม่ได้ครับ
เอ้ยโยนโยน
นี่ เราต้องไปยิงออกมาแล้วล่ะ ลูกซองนี่อยากบอกเป็นปืนที่ไม่ได้
มันต้องปืนสั้นระยะเนี้ย
อุ้ย จู้ ยิงมันยิงมันเฮ้ย แรงจริงครับ โหมันก็ยังจะบุกมันได้ นี่มันสนามรบครับนี่ ยิงมัน ยิงไม่ให้หมดยิงไม่ให้หมด
เตียง
เอ้ยมันบุก โอ้
เฮ้ยมีโล่อื้อหือ
มีโล่ มีโล่ก็ไม่รอดแล้วล่ะจังหวะนี้ เก็บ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  มีโล่ใช้ได้แค่ปืนกลเบาเท่านั้นเอง
คอปเตอร์มาแล้ว
เอาละไปยิงฮอดีกว่า
เอ้าเก็บรอเก็บโล่ได้ด้วยเหรอ
เก็บได้เสร็จ เฮ้ยยิงมัน โอ้โหฮออะไรก็ไม่รู้ ยิงแหลกครับ
นอกฮออะไรไม่รู้
พอฮอจะหมดมันก็จะตัดไป cutscene นั่น
แล้วเราก็ต้องยกตู้เซฟออกไปอ่ะ
แล้วสุดท้ายเราก็ต้องมายืนเววา นี่ครับยกตู้เซฟกันเฮ้ย นี
ส่ไลด์
การรอ ถ้าตอน cutscene มีตัวละครสองคนนี่มันจะใช่นะ
ใช่เหมือนไอเนี่ยอะไรนะแม็กเพย์เนี่ย
แต่นี่มันเห็นแค่เราคนเดียวใช่ไหม
เวลามีเล่นแล้วมันมีใครรอดอยู่มันก็จะมีเข้า cutscene ด้วยสุดยอดเลย
นี่เหมือนยิงแสงสกาย หนังตุลุด
หรอสักได้ยินล่ะ
ยิงมันยิงมันยิงมันกระสุนมีเยอะมีดุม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  อูตุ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  คอปเตอร์วะเฮ้ยยิงกาดกาดอู โอ้โหพวกนั้นก็ยิงเราไม่โดนทั้งนัดไอ้ควาย
มากันเป็นฝูงยิงไม่โดนเลยอื้อหือ
อุ้ยอุ้ยล่วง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  โอ้โห เอาทำเป็นเท่อะมึง ไม่ยิงทิ้งครับ ถือปืนมือเดียวนี่จะว่าจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ย
แค่ถือปืนยังจะแย่นี่มันโอ้โหมันยิงคนอีกมันเกาะมันอีก จะบ้าตาย อุ้ย ตูดกัด กัดครับ บูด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  มีเท่าไหร่ยิงไปให้หมด แจกครับแจกกระสุนบู
เฮ้ย
ช่วยยิงครับมายิงมันครับ
อีกแล้วครับ เฮ้ย
ง่ายมากครับอันนี้ อุ้ยอุ้ยล่วงแล้ว
สุดยอดเลย
เอฟเฟกต์เกมนี้สวยจริงครับ แต่มันก็กินสเปคใช่ไหมครับ
<laughs> มันต้องกินอยู่แล้วมันเป็นเกม Open World อะ
เป็น world ใช่ไหมจะทำคนก็ได้จะไปฆ่าคนก็ได้อะ
อ่า
ก็มันคล้ายๆ GTA ใช่ไหมเกมนี้
ขายเลยแต่มันรั่วกว่า
เออ โอ้ เล่นแลนกันได้ด้วย กัน
<laughs> เขาเรียกว่า co-op ครับ
โอเคโคอคอ อู้ดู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  โอ้ศพเกลื่อนเลยครับฆ่าคนได้เลือดเย็นมาก โอ้
นี่
นี่ครับ ยังยิงได้ครับครับ
มันก็เหมือนแบบสบายมากอะ
ชิวๆครับชิวๆแค่นี้ไม่เท่าไหร่ครับ ตู ตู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  โอ้ยคอปเตอร์มันอยู่ไหนครับโอ้โห
เฮ้ยฮอซ่อง ตุม
ยิง ยิงยิงครับ โอ้ นี่เล่นกันมาประมาณ5 ชั่วโมงนี่ แค่2%เองภารกิจ เออเคยเล่นเกมนี้จบยังอะเฟรม
จบไปแล้ว
นานไหม
ก็ไม่นานนะด่านสุดท้ายได้นี่ด้วย อะไรนะไปดาวอังคารเออ
นะ อะไรนะ
ด่านสุดท้ายอะ
เรา อะไรเหรอ
ดาวอังคารดิ
โอ้โห
มันเวอร์
นี่ครับ มาโอ้ไม่รอด
โดนจับครับ โอเคก็พักไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
อ๋อ เออ